สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะครับ ในโหมด normal นะ
เนี่ยกูตามด็อกเตอร์ไปสองเวล
กับฮีโร่ Gemini นะครับ เป็น Gemini offlane carry เราเป็นบูทแวกไม่รู้ฟาร์มสู้นินจาป่ะนะ น่าจะได้แหละ นินจาเวลสาม
ด็อกเตอร์ได้ rune นะเพื่อน ด็อกเตอร์ได้ rune จริงนะล่างอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมันเล่นยากอะภาษาไม่อยู่ในป่า เฮ้ยได้นะนินจาสอง
เกินไปเปล่า
แต่กูแต่กูเล่นกลางแต่กูตายไปสองตัวแล้วในสามนาที
มันกะจะให้นินจารวยๆนั่นแหละ
จามันโง่
ไปบูลลี่เขาซะแล้วใจเย็น
กูเนี่ยโง่ไอ้แค่โดนเข้ากลางสามรอบแล้วเนี่ยตายไปสอง
ผมว่าน่าจะมีหวอนปะโซนนี้
โอ้โหดูดูดูมันทำนี่ไงเอาตีตีพาราไซต์ดิไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เมื่อกี้ด็อกมันกดเอตีนายในป้อมเว้ยมันก็เลยหันไปตีด็อกไง
ป้อม เออทางมันพอได้ทุน
สุขวัฒน์ลองหลับนินจาให้ผมสักทีหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวผมพุ่งไป
จะจะเอาก็บอกมา
ลองดูลองดูตอดตอดหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมกดก็ไม่ออกนะฮะซื้อรองเท้าแม่งเลยชิ้นแรกเนี่ยได้ยากลางสามตัวด้วยได้วินวอล์กด้วยเพื่อนกลางจะแตกแล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยคือไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแมงมัดวินวอล์กนะบนเนอะแมงมัดแมงมัดวินวอล์กนะ
ไฟเผาเว้ย
ระวัง
นินจาเกิดมั้งไม่น่ากลัวถ้าด็อกเตอร์เกิดวะ
ทำไงได้วะเพื่อนนะ
ไม่น่ากลัวแล้วมันมันมีมันมีเราเราจับมันได้ถ้าได้จับนะ
แมงมัดวินวอล์กนะยังไม่โผล่เลยอ่ะ
ไม่เอานะไม่เอานะ
ไฟจะเข้า
ต้องให้วินดีรอซ้อนอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าบนมันสบายแล้วแม็กมัดมันวิ่ง
มันน่าจะดันกลางน่าจะสามตัวดู
วอร์ดไว้สักอันหนึ่งอะมันพลามันวิ่งกับอีแม็กมัสอยู่แล้ว
เออ ใช่
วิ่ง
รอบนี้น่าจะตายหลับไม่ผมเองก็ได้
เพื่อน เอ้ยไม่ทัน
ดึงคลิปยาวๆแล้ว หายนะหายนะ
มามามา มาแล้วมาแล้ว
ตัวอะไรแมงมัดเหรอ
ไอ้ด็อกด็อกหายนะ
เออแม็กมันมันจะเข้า
ไอ้เหี้ยด็อกวาบน
ทันปะวะ โอเคทุกคน skill หนึ่งของ Gemini มันจะเป็นการพ่นไฟน้ำแข็งนะครับสร้างความเสียหายทำให้ติด slow นะ skill สองพุ่งชนกระแทกแล้วก็ทำให้ติด stun นะครับ
ผมมันไม่สัตว์เลย
skill สามมันเป็น passive อ่ะก็คือ strength ตีเจาะเกราะ AGI วิ่งเร็ว INT ไล่เวทเร็วนะครับ
ด็อกด็อกด็อกมีเฮนะออกออกเลยออกเลย
Okay.
สามตัวสามตัวเพื่อน
ulti จะแยกร่างนะครับจะมี skill คล้ายๆกับร่างหลักนะครับ แต่จะเป็น
เฮ้ยล่างล่างล่างโดนปิดเหรอ
ล็อกเป้าหมายนะครับ
สามตัวเลย
skill สองคือ stun
มีอะไรเยอะแยะ
จะอิงตามค่า stack ของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องใบลงพื้นนะเพื่อน
นะครับ
โอ้ยโดน คุณโดนจับคุณโดนจับ
ต่อได้นะต่อได้นะต่อได้นะ
ต่อได้นะเนี่ยต่อได้นะต่อได้ต่อได้นี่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 ก็ได้เนี่ย
เอาเขียดเขียดก็ได้ไม่ทัน
ห้า skill เดียว
เฮ้ยด็อกด็อกด็อกมาหมดแล้วด็อกด็อก
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทัน
เออกูเลยมึนเลยกี้เห็นด็อกมาหน้าหมด
มันไม่ทันไงถ้าทันผมก็ต่อแล้วเพื่อน
เออ
รอนรอนนินจารอนนินจา
หลับหลับให้ผมได้ก็ก็ตายอ่ะ
ได้ skill เดียว
มีวอนปะ
เออ
แตกคลิปไว้ให้นะเป๊ป
ครับ
แมงมัดอยู่บนใช่ไหมตะกี้
อยู่บนอยู่ ด็อกเตอร์หายนะด็อกเตอร์หาย
ที่ไม่นานกระทาฟ้าจากหมาสองตัวจะเป็นหมาสามตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะโกง ก็จะกลายเป็นหมาหมู่ของแท้แน่นอน
ด็อกหายาวนะที่มันหายาวเลยนะ
หายหมดแหละมืด
น่ากลัว
สะพายบูทแวกเปล่า
ต้อง วาง
อ่ะมามาล่างแล้วมาล่างแล้ว
ด็อกเตอร์ได้รุนล่างด้วยดับเบิลด้วย
มือโยนใส่มันดิ เหมือนเขาจะยังอยู่ล่างอะระวังระวังด็อกอะ
วอดแล้ววอดแล้ว
ต้องรอด็อกโผล่เลนก่อนเราถึงให้เข้าเลน
ด็อกเตอร์ซื้อเสื้อกันหนาวเลย รวยอยู่พูดแหลกรวยมากเลยพอได้
ล่างก็โอเคอยู่ ผมไม่มีวาร์ปอะ
สวย
เว็บก็ได้บิงยัง
เสียแต่บูทแหลกมันช่วยไม่ได้อะ
เริ่ม มันเริ่มพลาดแล้ว
ฮะ
ขาดเยอะป่ะบิงอะ
อะไรนะเพื่อน
ขาดเยอะไหมบิง
โอ้โห พันหนึ่ง
ไม่ต้องถามใช่ไหม
โอ้โหอยากโดนขนาดนี้
<laughs>
<laughs> ในสิบ สิบห้านาทีนี้
แต่แต่ก็ได้
เข้าป่าเลยก็ได้
ก็ถือว่า
แล้วใช่ไหม
ถ้าฟื้น
น่าได้อยู่
ผมเล่นขวานตีกระจายไงฟาร์มเป็น carry อีกตัวไปเลย
นั่นแหละดีแล้วไม่แค่นี้มีตัวไปเลย
นินจาน่าจะเข้าป่าไปแล้ว
น่าจะยาวเลยผมว่าทิ้งเลนเข้าป่าไปแล้ว เยอะเยอะเยอะไม่เอาไม่เอาแม็กมัดซ้อน ด็อกมันไม่รู้ว่าไปไหนด้วย
อะไรเป็นวอล์
ถอยนะถอยนะถอยนะ
ก
รอดไหมเนี่ย
รอดอยู่รอดอยู่ถอยเลยถอยไม่รอดแล้วถอยถอยเลยปล่อยตายเลย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ปล่อยปล่อยปล่อย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเป็นแก๊งการ์ตูนเลยสัส
มันต้องวิ่งอย่างนี้ไอ้เหี้ยมันวาร์ปตัวมาอย่างเงี้ย
กลางได้นะเพื่อนกลางได้นะด็อกด็อกยังไม่เข้ากลางมันจะเอาล่าง
ไอ้มันกดหายตัวนะไอ้นั่นกดหายตัวนะ ข้อหลังอะแม็กมัดอะ
แลกกลางไปแลกกลางไปมันอยู่ล่าง
อันตรายว่ะ
ยังอยู่มันยังอยู่ล่างอยู่
ไม่ไม่มันอยู่ล่างนาย
วับแล้ววับแล้ว
ดูแล้ว
เข้ากลางแล้ว เข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้วถอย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 
เออเข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้วเห็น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 แล้ว เห็นออร่าอยู่
แม็กมัดมันกดแม็กมัดมันกดหายตัว
มันเข้าป่ามันเข้าป่าออกวินดีวินดีออกวินดีออกออกออกเพื่อนออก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 เลยปล่อยเลยปล่อยเลย เข้าเข้าป่าสามตัว ปล่อยมาเลยเฮ้ยคลิปกูไอ้เหี้ยด็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน บนจะโดนหรอวะ มันเข้าป่าสองตัวว่าบนอันตรายนะเพื่อนมดแรก
หลับสตันอย่างชิลเลย
จ่าได้นะเมียน
ไม่มีตัดไม้
จ่าจ่า
เราคีไปหมดแล้วเป๊ะ
เออไอ้เหี้ยมึงจะทำอะไรมันได้วะ ไอ้สัส บนบนบนสี่ตัวนะเว้ย
มีวาร์ปอยู่เดี๋ยวดันล่างให้
รู้แต่เข้าป่าเลยก็ได้ปะ ปั๊ม
เออเข้าป่าไปเลย
รู้แต่เข้าป่า
อัพสามไว้สักเลเวลแล้วกันครับ ระวังด็อกนะด็อกพุ่งไปเปล่า
น้องมานาครึ่งหลอดเพื่อน
ไอ้ solo queue เออเกินไปเปล่า เป็นผม warp แล้วผม warp แล้วอย่างเงี้ยผมรอดแล้วนะ warp รอดเลยแต่ถ้าแรกก็แล้วแต่นะ
นะแต่กูตายเหี้ย
เฮียมันตีไว้กับกูเออเออเฮียรอดไอ้สัตว์
ซื้อพีเคแล้ว
อะไรวะนะ
ไอ้กูซื้อพีเคทันนะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียรอดเฉยไอ้สัตว์
เพื่อนมัน มันเดินมาจับกูเลยอ่ะ เหี้ยสามตัวกูรอดไงวะ
ผมเล่น Gemini สายตบมันไม่อัพ
เราซ้อนบนอยู่
ulti นะทุกคน เพราะว่าเวลา ulti เราแยกมาแล้วตัวไหนตัวหนึ่งเราตายคือเราตายไปด้วย ค่อนข้างที่จะเสี่ยงกับฮีโร่ skill ฝั่งนู้นมันเยอะ
เออจริงๆมันนานก็รวยใช่ป่ะ ไม่รุนเคเวอร์แล้ว
ล่างมันคิวกันได้อะมันไม่ได้โดนกด
อืมไม่ให้มันฆ่าอีกอย่างมันฆ่าแต่กูไอ้เฮียไม่ฆ่าหมา
วาร์ปเล่นไหนดีวะ ห้าตัวเรียบร้อย
นี่แล้วโดนแล้ว
ไม่น่าพูดถึงมันเลย
เป็นไงล่ะวัยรุ่น เนี่ย
สองวิสองวิ
ผมต้องออกนะ
ออกเลยออกเลยออกเลย หลับหลับไม่ใช่มันจะเขาเด็กใส่เมื่อกี้
โอ้ยจับปั๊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 บเอาไอ้เหี้ยกบไอ้สัส ไอ้เหี้ย
วิ่งผิดชีวิตเปลี่ยนอะ
เฮ้ยเพื่อนกูได้ป้อมอยู่เพื่อนมึงไปติดป้อมก่อนนะเพื่อน
ไอ้มีใครลงล่างไหมกูจะมีเมียนติ
พาราไซโคเด็กแล้วนะ
อยากไปอยู่อะ
ลงล่างมาคนหนึ่งมีมีอันตีอยู่
ไม่มีวาร์ปอะดิ
เฮ้ย
กลางน้ำแบบนั้นไม่ได้ป่ะเพื่อน
เดี๋ยวหมาเลย เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินว่าอะไรนะจะได้เสกก็
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ๋ออ๋อได้ยินว่าเสกของเร็วจังวะ
ไอ้เหี้ยเสกเสกแม่งรวยกว่ากูอีกแล้วเหรอ
โอ้ถ้าคนเสกกูเป็นอะไรอะแครี่เหรอได้ค่าอะไร
ยิ่งยิ่งกว่าโซโลมอนอ่ะสิบห้านาทีอ่ะ
เออไอ้สัส จะรวยไปไหน
สิบนาทีมีเงินห้าพันสองพี่ทำอะไรครับเนี่ย
เออ
ตัดโดนล่างหน่อยเพื่อน
มันปล่อยนินจาเข้าป่าแหละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมขึ้นฟอสเบิร์นได้ผมจะทำ บี เค บี นะครับทุกคน ไม่มีวาร์ปอะ
โคเด็กอยู่
มันเอาไวฮันเตอร์มา
ผมไม่มีมานา ออกได้เลย
วินดีทำของก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมวาดเองให้
เพื่อนออกได้ออกนะเพื่อนด็อกเตอร์นะเพื่อน รับด้วย
ไม่มีวาร์ป
ไม่มีมานาเลย
ได้ได้ได้ต่อ
เพื่อนช่วยกูช่วยกู
ช่วยช่วยกูด้วย ช่วยกูเถอะครับ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
มึงช่วยข้าดิจ่าทำไมวะช่วยกูดิ
ใช่ไง ลงค่านินจาก่อนดี
โอเคโอเคโอเค เอาได้สองอย่างเงี้ยชกมัน ชก เออ
โอ้ยเหี้ยดับฝันกูจัดเลยกูแต่แม็กดาว
ว่าอยู่เดินติดอะไรวะเมื่อกี้พาราไซเฉย ต้องเปลี่ยนเป็นบูทแดง
หายหมดแล้ว ระวังนะ แมปมืดอะวอร์ดหมด
ตีตีตีของมาบูทแรกมีดับเบิลอ่ะ บ้ามาตีของมา มีมีดับเบิลอยู่อ่ะ
เอาเลยเอาเลยมาตีของกันดีกว่า
ตีตีวันเดี๋ยวตีวันเดี๋ยววันเดี๋ยววัน
บูทแบบโซโล่คนเดียวก็ได้มั้ง
ได้ได้ได้
ช่วยสักหน่อยแล้วกันช่วงแรกๆ
ไม่กล้าไม่อยากไปเข้าป่า ตายตายกับตาย
สปีดโบ๊ทอะไรยังวะเนี่ย
กดกดก็ได้
ขวดเป๊ปไหมขวดเป๊ป อยากทำคลิปล่างครับแต่ว่า มันมืดไป ต้องรอดูว่าอีกเลน มีใครโผล่ไหมนอกจากนินจานินจาอยู่บนอะรู้แล้วพาราไซโผล่กลางโอเค ล่างน่าจะเข้าได้ถ้าไม่เป็นด็อกเตอร์กับกบนะ
ให้ carry เลยให้ carry เลย ไม่ไหวครับ แล้วกูจะ พี เค ทำไม เอาไปเลยเอาไปเลยคลิปน้อยเพื่อนตีงไปเลย
สแต็กให้ทันไหม
ทันทัน เราสอง carry อะเรา carry เราได้ฟาร์มมันเล่นง่ายอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยแล้ว
ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์ไอ้พี่ มึงไม่เข้าหรอกเพื่อนกูรู้ไม่เล่นอย่างเงี้ย
ไม่มีอันตีด้วยแหละโอเค
เมื่อกี้ถ้าเล่นเราแบบกล้าเข้าไปได้จะเหลือแต่วิญญาณอะ
มันมันมันอยู่ติดบ้านอ่ะ
ป้อมไหนป้อมกลางวะอยากได้ป้อมกลางวะ
ได้ได้ได้
กลางก็ได้ออก
เออชิบหายแล้ว เฮ้ยเอาเราเอานะ เอาเฮ้ย ได้ได้หมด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 
กดเราไม่หน่อยเดี๋ยว
เออ คลิปเข้าคลิปเข้าอีกชุดหนึ่งอะ
ทันปะผมกำลังไป
ระวังโดนพาราไซต์นะไม่ตายนะเพื่อนแค่พันเดียวอ่ะ
ไม่เคยกลัว เพราะว่าตายไปกี่รอบก็ไม่รู้อะ
ตายสองรอบบอกตายกี่รอบก็ไม่รู้
ตายพาราไซต์สองรอบติดอะจริงๆนะเว้ยจำครั้งเลยคือพาราไซต์สองรอบเลย
ดีเหมือนกัน
อ่า บี เค บี ปั๊บ
นินจาไม่ไปบนเลย
ข้างล่างเป็นสกูบัสอะหลับให้ผมผมโดดสตันหนึ่งก็เกือบตายแล้ว
โดนตอนแรกไงวิ่งสาม
นินจา วิ่งผ่านลาน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ว้ามาว้ามาผมว้ามา
ไอ้ แม่งสิงวานเตอร์
แค่ระวังด็อกอะ
กูกดเห็นในบ้านมันอะกูอย่างมึนเลยตอนนี้
มุดไปหา บี เค บี จะ ได้ส่วนบาลาได้
หกร้อย
เฮ้ยมันมาทีสองตัว
มองภาพรวมผมว่าบูทแวกรวยกับผมเยอะเลยอะจริงๆนะ เออมันเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะ
ล่างสองตัว เฮ้ยนินจา บี เค บี มันรอซ้อนนินจาเพียบเลย
รอตอนเออรอตอนนี้จะ
นะเราจะชิว
บี เค บี แล้ว บี เค บี แล้ว ที่เขาก็จริงเหรอ
มันสลับตัวปลอมมาแล้ว ถามมันเดี๋ยววะ
หมดแล้วปะ
ออกมาแล้วเนี่ยมาแล้ว นินจาไม่มีตีด้วย เตะไปเลยเตะไปเลยมันไม่มี พี เค กันนะเพื่อนถ้าเข้าได้ด็อกตัวเดียว
แชร์นะเพื่อนแชร์นะ เล่นได้เล่นได้วับผมวับซ้อนบน
พาไซกลางพาไซกลาง ฮันเตอร์มั้ง
ในป่าในป่าในป่า
เอาดิเอาดิวินวอล์กอยู่
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว กูหมั่นไส้พาราไซเป็นพิเศษว่ะจริงๆนะ
ออกเลยออกไล่เลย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 ไล่แล้ว ไอ้เหี้ยเนี่ยค้างง่ายมาก โอ้ยเฮีย ขวย
ผมไม่คิดว่าเอาหมาไปยืน
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูโยนหมาไม่ได้
offlane มัน มันจะพอเล่นได้
ติดโยนเหรอเพื่อน
อะไรวะเพื่อน
ทำไมกูโยนมึงไปไม่ได้วะ
กูปิดไง
ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมกูไปไปโยนไม่ได้สักทีอะเสียหมดเลย
ปิดไงปิดไงไม่ได้ผมต้องปิดนามีบิงเดี๋ยว combo วืดเดี๋ยวพลาด ของมันของมันของมันนะ
ไอ้เหี้ย ครับ
ของมันได้ปะมันเกิดแล้ว
ของได้ของได้ของได้ ด็อกเตอร์แม่งโล
แล้วก็ไปกลับไปตีของเราอะ ได้สอง buff เลยเนี่ย ถอยถอยถอยสมมติถอย รุนวอล์กรุนวอล์ก
เก็บไว้อะโดนวอล์กอะ
บูแรกเพื่อนตีของเรา come on bro
เฮ้ย token token token
เอา
เก็บไปหรือไม่เก็บอ่ะ นายขายโซสกินทิ้งดิ
เก็บเอง ไปขึ้นบ้านดีกว่าไป
เมื่อกี้กะสตันฟาร์มคีปไว้ไม่คิดว่าพระใช้มันจะอยู่ตรงนั้น
ผมเห็นใครผมจะเข้าไปเลยนะไม่ได้สนใจ
จัดไปเพื่อนจัดไปจัดไป
ขอเห็นก่อน
ปกติผมเล่น Gemini เล่นเป็นแยกล่างนะทุกคนแยกล่างวินวอล์กใหญ่คิ
แต่แม่งไม่เห็นใครเลยอะดิ มันไม่มา
ตบแป๊บเดียวตาย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีวาร์ปอ่ะเพิ่ง cancel ไป
ข้างบนข้างบนมีครับ
ไอ้เหี้ยกูกูเหงาแล้ว
เอ้โก้
ก็ แต่กูยังมีเกิดอยู่ โอ้โห
พอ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 ไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
บ้าเลย
ชนแล้วไอ้เหี้ย ชนสามไอ้สัตว์ยับไอ้เหี้ย
มันจริงตอนนี้มันกดผมได้ที่มันมาย้ำเรื่อยๆว่าเป็นไม่ได้หรอก
ไม่คือมันมันมันแยกแค่เลนเดียวไว้จริงๆอะที่ดูนะ แล้วหลังๆมันฟื้นว่ามันมาตายบ่อยกันนั่นเอง
เออ
จังหวะล่างนินจาก็มาได้ป้อม
นี่ไอ้ช็อปไอ้เออไดป้อมช็อปไดป้อมเนี่ย
แต่จังหวะได้ป๊อปเวลสองนั่นแหละกูอยากมึนเลย
อยากได้ซูเปอร์บัสไง ง่ายๆหิวซับ
สองวีนะมียันติระวัง
เดี๋ยวจะได้ชังเกนเทนแล้ว
ถอยถอยเยอะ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 
ผมอยู่ข้างป่าผมเล่นได้นะ บี เค บี มี
ไปเช็คกันเทนไปแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
อันนี้ไงข้างป่า สวย
โอ้โหไอ้เหี้ยยังนั่นทัน ไอ้เหี้ยหิวกู
จีจีป่ะ
ไอ้เหี้ย
โอเคทุกคนเกมนี้ประมาณนี้ฮะ
ข้างป่าเฮียโดนเรียบร้อย
Gemini เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับขอตัวลาไปครับ